วันนี้จะมาพาชมนะครับ Isuzu King of Truck นะครับ ซึ่งเป็นรถELF นะครับ NMR 130 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมมอนเรลนะครับ คันนี้ต่อเป็นกระบะดัมนะครับ สามารถใช้งานได้คือบรรทุกหินดินทราย แล้วก็วัสดุก่อสร้างนะครับมาชมครับว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น ELF NMR ก็คือ 130 แรงม้านะครับตัวหัวเก๋งเนี่ยก็จะกว้างประมาณ 1.78 เมตรครับจากซ้ายถึงขวานะครับ แล้วก็ ความยาวตัวรถประมาณ 6 เมตรนะครับ กระจกหน้านี่จะกว้างนะครับ ตัวนี้ครับ คือมองภายในมาจะสบายแล้วก็มองได้เห็นกว้างนะครับ แล้วก็มีกระจกด้านข้างนะสำหรับมองด้านข้างนะครับ ปัดน้ำฝนนะครับ จะมี 2 อันนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ก็จะเป็น อีซูซุตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ มีสัญลักษณ์ ELF นะครับ แล้วก็กันชนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟหน้านะครับ multi-reflector แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ นี้เลยครับ สัญลักษณ์ NMR 130 นะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็มีกระจกอยู่2อันนะครับ2ข้างกับ2ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เลยครับ บนหัวเก๋งนะครับก็จะมีไฟนะครับตามกฎขนส่งนะครับ เวลาเปิดกลางคืนเนี่ยจะได้ไฟส่องสว่างเห็นได้ชัดนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น ล้อกระทะนะครับ จะเป็นน็อตล้อ5ตัวนะครับครับ ยางจะเป็น700แล้วก็ขอบ16นะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับมาดูกระบะสำหรับใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นดัมนะครับสำหรับบรรทุกหินดินทรายได้นะครับ ตัวดัมก็จะเป็นนะครับหลังหัวเก๋งจะมีกัน นะครับการกระแทกด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับแล้วจะมี ราวจับนะครับก็จะมีการมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ครับ แผงข้างตัวนี้ก็ประมาณ60 เซนนะครับ ก็จะมีข้อต่อสำหรับบรรทุกไปเพิ่มนะครับ ถัดมานะครับ มาดูคัสซีนะครับเป็นรูปตัว C นะครับสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่2ลูก24 โวลต์นะครับ ครับ มาจะเป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ ตัวนี้ครับ สามารถเก็บและล็อกได้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสายไฮดรอลิกนะครับสำหรับยกดัมนะครับ ตัวนี้ครับ ล้อด้านหลังนะครับ จะเป็น6ล้อคู่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับแต่อันนี้เป็น ซุ้มล้อนะครับ เป็นเหล็กตัวนี้นะครับ น้ำหนักรวมรุ่นนี้ก็ 7.4 นี่ครับ 7.4 ตันนะครับ นี่เลยครับก็จะมี นี่เป็นแถบสีสะท้อนแสงนะครับตามกฎขนส่งนะครับ ไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟชุดไฟเบรกนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับไฟถอยนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นหูสำหรับลากจูงนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็มียางอะไหล่พร้อมนะครับ อันนี้ปลายท่อก็คือตามกฎขนส่งต้อง ให้สุดของบอดี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับของกระบะตัวนี้สามารถเปิดได้นะครับตัวนี้ครับ เปิดได้นะครับตัวนี้ นี่เลยครับ ช่วงนะครับบรรทุกก็คือจาก ตัวนี้ครับซ้าย นะครับถึงหลังหัวเก๋งก็ 4.3 เมตรนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็นี่ถังน้ำมันนะครับดีเซลนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สามารถเติมน้ำมันนะครับ B10 แล้วก็ดีเซลธรรมดาได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะพาชมนะครับจะมีท่อไอเสียจะมี cat นะครับตัวนี้ครับ สำหรับเผาไหม้นะครับ แล้วก็กรองอากาศนะครับนี่เลยแล้วก็จะมี น้ำยาหม้อน้ำนะครับเพื่อดูแลรักษานะครับเครื่องยนต์นะครับ สำหรับซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นพลาสติก PVC อย่างดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าให้พร้อมนะครับ ผมขออนุญาตพาชมนะครับ พวงมาลัยนะครับ power นะครับตัวนี้ครับ ยุบตัวได้มีแอร์แบ็กให้นะครับแล้วก็คอนโซลกว้างนะครับตัวนี้นะครับมีวิทยุเทปมีแอร์พร้อมนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์6 speed นะครับ เบรกมือนะครับผม แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็กว้างนะครับสำหรับเก็บสัมภาระได้นะครับ ผมจะขออนุญาตสตาร์ทแล้วก็ลองยกดัมให้ดูนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นดัม4ตันนะครับสามารถยกได้ถึง6ตันนะครับ ท่านที่สนใจนะครับรถใช้งานตัวนี้นะครับเป็นเจ้าของง่ายๆนะครับดาวน์ลงต้นมีแค่ 10% นะครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์หรือเบอร์มือถือนะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ตามชมครับขอบคุณมากครับ